สวัสดีค่ะ ช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JuneWesternAustralia สวัสดีค่ะ จูนค่ะจากออสเตรเลียนะคะ วันนี้นะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้มาแชร์กันเกี่ยวกับมาสนะคะ ตอนนี้นะคะมาสนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราทุกคนไปแล้วนะคะค่ะ ในส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ใช้มาสประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่เจลาตันนะคะยังไม่มี ผู้ป่วยโอไมครอนหรือว่าโควิด -19 นะคะ ก็ ยังไม่ได้ให้ความสนใจมากก็ใส่มาสปกติอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ด้วยความที่เราเห็นพี่สาวใส่นะคะ เราก็เห็นเอ๊ะ เวลาคุยกันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เรานะคะเอ๊ะ เวลาคุยทำไมมีรูโหว่มีอะไรบางทีก็จมูกก็เห็นจมูกอะไรประมาณนี้ดังนั้นจะช่วยป้องกันฝุ่นละอองหรือว่าละอองที่อยู่ในอากาศไม่ได้เลยนะคะ ก็ จริงๆแล้วนะคะต้องขอบคุณนะคะที่ทำงานนะคะองค์กรที่จูนทำงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ เป็นองค์กรที่มีคุณภาพและได้รับรางวัลนะคะ Best Care นะคะ Silver Chain ค่ะ จูนนะคะดูแลผู้สูงอายุนะคะ เยี่ยมตามบ้านนะคะ เขาได้จัดการอบรมนะคะ training แล้วก็มอบแมสให้ด้วยนะคะ สอนถึงวิธีการใส่มาสด้วยนะคะ แล้วให้มาสด้วยนะคะ เวลาเขาให้มาสนะคะ เขาก็ มีการวัดขนาดด้วยนะคะ ว่ามาสที่ใช้เนี่ยนะคะ เราจะใช้มาสนะคะ P2 นะคะ หรือว่า N95 เท่านั้นนะคะ ผู้ที่จะดูแลผู้ที่ป่วยเป็นโควิด -19 นะคะ หรือว่าโอไมครอนนะคะ หรือเชื้อไวรัสนะคะ เราจะต้องใช้ P2 หรือ N95 เท่านั้นนะคะ ทำไมจนถึงถูกใจมาคันนี้นะคะ เพราะว่าเบานะคะ แล้วก็ได้ shape นะคะ มี shape เหมาะกับใบหน้าเราเลยนะคะ แล้วก็เหล็กตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เหล็กจะหนาหน่อยนะคะ แล้วก็ เวลาเราใส่เข้าไปเราสามารถดัดได้โครงจมูกสำหรับฟิตสำหรับทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ สายอันนี้นะคะ จะมีคลิปค่ะ ฟิตคลิปเนี่ยนะคะ ที่จะทำให้เกิดการกระชับครึ่งหลังจากที่เราใส่มาสแล้วนะคะงั้นก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูขนาดนะคะ สิ่งที่จำเป็นเลยนะคะ เราต้องได้ขนาดแล้วก็ครอบคลุม ในส่วนของจมูกกับปาก แล้วก็ต้องซีลแน่นค่ะ ไม่มีรอยเปิดนะช่องโหว่นะคะ ที่สามารถ ละอองเล็กๆที่จะเข้าไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะว่าขนาดเราวัดกันยังไงนะคะ เราก็ใช้สายวัดนะคะ เริ่มจากกึ่งกลางของสันจมูกเนี่ยนะคะ แล้วก็ผ่านจมูกนะคะ แล้วก็ผ่านปากนะคะ แล้วก็ไปใต้คางเลยค่ะนะคะ อันนี้นะคะ ก็ได้ออกมา 5 นิ้วนะคะ เพราะนั้นขนาดของมาสนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะเป็น ยี่ห้อที่ทางวงการแพทย์ยอมรับนะคะ Detmold นะคะ DETMOLD ค่ะนะของจูนก็ นี่นะคะ P2 ไซส์ small นะคะไซส์ small นะคะ ก็เวลาใส่นะคะ ก่อนอื่นเราต้องล้างมือก่อนนะคะ หรือว่าใช้เจลก็ได้นะคะ วิธีการล้างมือกับการใช้แอลกอฮอล์เจลนี่ก็มี เทคนิคนะคะ มีขั้นตอนนะคะ ไว้นำเสนอในคราวต่อไปนะคะก่อนอื่นนะคะ เวลาเราเปิดนะคะ เราไม่สัมผัสด้านในนะคะ เพราะด้านในเนี่ยเป็นส่วนที่เราจะแนบกับจมูกกับปากของเรานะคะ เปิดด้านนอกนะคะ เลื่อนแว่นไปหน่อยนะคะ ถ้าใครใส่แว่นนะคะ นี่เลยค่ะ แนบเข้าไปกับสันจมูกนะคะ แล้วก็ใช้เหล็กเนี่ยค่ะ ดัดนะคะ ดัดให้เข้ากับจมูกของเรานะคะ แล้วก็ไล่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 ไปนะคะ แล้วใช้สายคาดเนี่ยพาดไว้ที่หลังหูนะคะ สองข้างเลยนะคะ ไล่ไล่ไล่ไปให้แนบสนิทนะคะ แล้วก็พาดไว้ที่หลังหูนะคะ จากนั้นนะคะปรับให้สมดุลนะคะ แล้วก็ไล่ไล่ขอบไปนะคะ ด้านล่างนี่คะไล่ไล่ไปนะคะ ขยายให้เข้ากับ หน้าของเราคางของเราเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเช็คด้วยนะคะไล่ไปเลยนะคะ ไล่ไปเลยนะคะ ไม่มีอากาศเข้านะคะ ด้านข้างนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีร่องรูที่จะ ให้ละอองเล็กๆเข้าไปนะคะ ดูด้านข้างนะคะ เช็คให้ละเอียดเลยนะคะ แนบสนิทดีค่ะ แค่นั้นไม่พอนะคะ เราก็ใช้คลิปนะคะ เพื่อให้เกิดการกระชับขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ก็เหมือนเวลาเราซื้อขนมปังนี่แหละค่ะ นะคะ เป็นคลิปคล้ายๆขนมปัง อันนี้เขาออกแบบดีมากนะคะ เราคลิปไปนะคะ เห็นนะคะ แล้วเราก็จะเห็นด้านหลังนะคะ จะกระชับขึ้นเลยค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่า แนบสนิทดีมากเลยนะคะ ค่ะ นะคะ เช็คอีกทีนะคะ ซีลแน่นเลยนะคะ นะคะ ซีลแน่นเลยนะคะ นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะหายใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มีฟิลเตอร์ด้วยนะคะ และการทดสอบการหายใจนะคะ เราก็หายใจเข้าออกค่ะ เห็นนะคะ เราสามารถพองออกพองเข้าได้หมายถึงว่าเราสามารถหายใจได้นะคะ ถ้าแน่นแล้วหายใจไม่ออกไม่ได้เนี่ย เราก็หายใจไม่สะดวกนะคะ เพราะต้องสังเกตว่า สามารถมีช่องอากาศได้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นความรู้ที่อยากที่จะแบ่งปันทุกท่านนะคะ เพราะว่าได้ประโยชน์นะคะ เพื่อช่วยตัวเองช่วยครอบครัวช่วยสังคมนะคะ และถ้าเราจะถอดมาร์กออกนะคะ ถ้าเกิดเราดูแลผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโควิดนะคะ เราต้องล้างมือ ก่อนนะคะ ก่อนถอดออกนะคะ หรือว่าใช้เจลก็ได้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เอาคลิปออกนะคะ แล้วอันนี้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยนะคะ ก็เปิดขยะโดยใช้เท้าเปิดนะคะ ไม่ใช่ใช้มือจับนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปเลยค่ะ นะคะ จากนั้นก็ล้างเจลแล้ว หรือว่าล้างมืออีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยส่งต่อนะคะ ส่งต่อไปถึงคนที่เรารักนะคะ ส่งต่อไปถึงญาติพี่น้องเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็ช่วยคนในสังคมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง JuneWesternAustralia ในการทำคลิปต่อไปค่ะ